สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลแล้วก็การแข่งขันกีฬาเอเชียนยูธเกม 2025 กันต่อครับซึ่งก็จะเริ่มทำการแข่งขันแล้วนะครับวันที่ 19 ตุลาคม 2568 2 วันข้างหน้านี้ก็จะทำการแข่งขันแล้วสำหรับวอลเลย์บอลนั่นเอง ทีนี้ครับเอเชียนยูธเกมครั้งที่ 3 เนี่ยแข่งขันจริงๆระหว่างวันที่ 22-31 ตุลาคม 2568 นะครับมีเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 24 ชนิดกีฬาซึ่งมีทั้งหมด 253 อีเวนต์นะครับไทยเราส่งเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 22 ชนิดกีฬาครับโดยที่ไม่ได้แข่งขันที่ไม่ได้ส่งเลยก็คือจะเป็นขี่ม้ากับขี่อูฐนะครับและไทยเราส่งนักกีฬาร่วมทำการแข่งขันทั้งหมดเนี่ย333 คนครับซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันเรียกว่าเป็นรายการเยาวชนนะครับชิงแชมป์เอเชียนั่นเอง ทีนี้สำหรับความหวังของไทยเรานะครับมีลุ้นเหรียญทองเนี่ยก็มากถึง 13 ชนิดกีฬาก็จะมีได้แก่กรีฑาแบดมินตันอีสปอร์ตยูยิตสูจักรยานถนนว่ายน้ำเทควันโดไตรกีฬามวยปล้ำยกน้ำหนักเทคบอลมวยสากลแล้วก็มวยไทยรวมถึงวอลเลย์บอลเราก็มีลุ้นเหรียญแต่ว่าทางด้านสมาคมกีฬาเนี่ยเขาก็เล็งเอาไว้ในชนิดกีฬาที่เอ่ยไปเมื่อสักครู่นะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดสำหรับการแข่งขันเอเชียนยูธเกมส์2025 ซึ่งการแข่งขันในรายการนี้มีความสำคัญมากนะคุณผู้ชมเพราะว่าการแข่งขันในรายการนี้ จะผลิตนักกีฬาเข้าสู่ในการแข่งขันในระดับผู้ใหญ่ต่อไปนั่นเองนะครับก็มาติดตามชมเชียร์ให้กำลังใจน้องๆกันในแต่ละชนิดกีฬาสรุปเหรียญรางวัลเนี่ยแอดมินจะสรุปให้ฟังทุกวันแล้วก็ผลการแข่งขันในแต่ละชนิดกีฬาแอดมินจะรวบรวมข้อมูลแล้วก็อัปเดตให้ชมให้ฟังกันทุกวันแน่นอนทีนี้โปรแกรมการถ่ายทอดสดช่องทางการถ่ายทอดสดแอดมินนะฮะมีลิงก์การถ่ายทอดสดเนี่ยจากทางประเทศบาเรนโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าบาเรนเป็นเจ้าภาพมีช่อง YouTube ให้ดูนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีสื่อนะครับที่เป็นแต่ละช่องสามารถชมเชียร์ได้เนี่ยก็จะอัปเดตแล้วก็ปักลิงก์ให้ดูที่สำคัญทีสปอร์ต7ของไทยเรานะครับมีการถ่ายทอดสดแต่แอดมินคิดว่าน่าจะถ่ายได้เป็นบางชนิดกีฬาทั้งนี้นะครับถ้าเป็นช่องทางโดยตรงจากทางด้านบาเรนเนี่ยน่าจะสามารถถ่ายได้พร้อมๆกันหลายชนิดกีฬาเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตในช่อง YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูการแข่งขันวอลเลย์บอลกันบ้างเริ่ม 19 ตุลาคม 2568 มีตารางโปรแกรมการแข่งขันออกมาแล้วครับ มาดูที่ทีมชายกันก่อนครับในยูธเกม 2025 กลุ่ม A จะประกอบไปด้วยเจ้าภาพบาเรนนะมามีปากีสถานแล้วก็มองโกเลีย กลุ่ม B มีอิหร่าน จีนแล้วก็กาตาร์กลุ่ม C จะมีอุซเบกิสถาน คาซัคสถาน แล้วก็ซาอุดิอาระเบีย ส่วนกลุ่ม D จะมีไต้หวันมีไทยแลนด์นะแล้วก็มีอินโดนีเซียไทยเราอยู่กลุ่ม D นะครับแน่นอนว่าเจอกับไต้หวันแล้วก็อินโดนีเซีย แล้วก็มาลุ้นกันว่าไทยเราจะสามารถเข้าสู่ในรอบลึกต่อไปหรือไม่ แล้วก็ถึงขั้นว่าสามารถชิงเหรียญทองได้หรือไม่ครับมาดูกัน ต่อมาเป็นสายของ ทีมหญิงนะครับ กลุ่ม A จะมีเจ้าภาพบาเรนมีอิหร่าน แล้วก็มีกาตาร์กลุ่ม B จะมีจีน มีฮ่องกง แล้วก็มีจอร์แดน กลุ่ม C จะมีไต้หวัน มีคาซัคสถาน แล้วก็มีอินโดนีเซีย ส่วนกลุ่ม D นะครับจะมีไทยแลนด์นะครับมีเกาหลีใต้แล้วก็ฟิลิปปินส์ครับนี่ก็คือ ชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันมีทั้งหมด 4 กลุ่มครับ ไทยเราอยู่กลุ่ม D ครับ ก็คือไทยเกาหลีใต้แล้วก็ฟิลิปปินส์ เกาหลีใต้เนี่ยมีแค่วอลเลย์บอลหญิงนะวอลเลย์บอลชายไม่เห็นส่งนะครับ ส่วนญี่ปุ่นนี่คือมิดซีรีนะครับก็คือไม่เห็นส่งเลยไม่รู้ว่าเขาได้ส่งทำการแข่งขันในรายการกีฬาชนิดอื่นหรือไม่อย่างไร แต่วอลเลย์บอลไม่เห็นนะ แต่ทั้งนี้นะครับน่าจะส่งกันทุกชาตินะครับ เพราะว่าการแข่งขันเอเชียนยูธเกมเนี่ยเป็นการแข่งขันเยาวชนของทวีปเอเชียนั่นเองครับอันนี้ก็คือรายละเอียดของ วอลเลย์บอลนะครับ ทีนี้โปรแกรมการแข่งขันเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคม 2568 เริ่มที่ประเภททีมชายกันก่อนครับ ทีมชายนะครับไทยแลนด์ของเรานะ แข่งขันเวลา 19:30 น.นะฮะไทยพบกับอินโดนีเซียเดี๋ยวแอดมินจะปักลิงก์การถ่ายทอดสดเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็วันที่ 20 ตุลาคมเวลา 17 นาฬิกาไทยพบกับไต้หวันครับ มาชมเชียร์กันไทยเราสายดีนะฮะรอบแรกจะเป็นอย่างไรครับ ทีนี้มาดูที่ประเภททีมหญิงครับ คือทีมหญิงเนี่ยเป็นวอลเลย์บอลหญิงรุ่น U19 ทีมชาติไทยทั้งหมดเท่าที่มินดูนะ แล้วก็เป็นชุดที่ไปทำการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ผ่านมานั่นเอง ถามว่าจบอันดับดีไหมก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีระดับ 13 ของโลกนะ ก็มาดูมาชมเชียร์กันน้องๆ ก็ตัวสูงใหญ่กันทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ส่งไปทำการแข่งขันในรายการนี้ ซึ่งในรอบแรกสายดีนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงยูธเกมเนี่ยวันที่ 20 ตุลาคม ไทยพบกับเกาหลีใต้ครับโจทย์เก่านะครับ เวลา 14:30 น.ก็เรียกได้ว่าวันที่ 20 ตุลาคมเนี่ยเชียร์ทีมหญิงก่อนแล้วก็ไปเชียร์ทีมชายต่อนะ ซึ่งไทยกับเกาหลีใต้เนี่ยนะครับก็เคยเจอกันแล้วแต่ว่าเราน่าจะแพ้เกาหลีใต้ไป ทั้งนี้ก็มาดูกันว่าแมตช์การแข่งขันในรายการนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ ล้างแค้นเกาหลีใต้ได้หรือไม่เกาหลีใต้ก็ไม่ธรรมดาในรุ่นเยาวชนนะคือใน ชุดของ U20 U21 เนี่ยเหมือนกับไทยรอแพ้เกาหลีใต้แต่ว่าถ้าเป็นชุดที่เป็นรุ่นหลังลงมาเนี่ยแอดมินไม่แน่ใจเดี๋ยวแอดมินไปค้นข้อมูลอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเทียบสถิติการแข่งขันให้นะครับแล้วก็อีกแมตช์หนึ่งนะครับวันที่ 21 ตุลาคมนะเวลา 14:30 น.ไทยพบกับฟิลิปปินส์แอดมินคิดว่าไทยน่าจะผ่านฟิลิปปินส์ได้ไม่ยากนะครับแต่ก็ไม่ได้ประมาทเพราะว่าฟิลิปปินส์วอลเลย์บอลเขาก็ดีวันดีคืนเหมือนกันนะครับอันนี้คือโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดครับสำหรับทีมชายและก็ทีมหญิงเอารอบแรกก่อนนะครับแข่งทีมละ2แมตช์นะแล้วก็ไปลุ้นกันในรอบ ที่ลึกลงไปอีกนะครับจะเป็นอย่างไรจะสามารถเข้าสู่ในรอบต่อไปได้หรือไม่ครับทีนี้ สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ได้ประกาศรายชื่อวอลเลย์บอลหญิงแล้วก็วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยที่เข้าร่วมการแข่งขันในยูธเกมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น U19 ดังนี้นะครับทีมชายก่อนก็จะมีหัวเสาเนี่ยสรศักดิ์ภูลสนอง นนทพัฒน์ ครุธามาศจิรายุสิมตมะ ปริวัติโตเหม บีหลังจะมีกิติพงษ์ชัยสวัสดิ์จิรวัฒน์เกษมสิทธิวสุบอลเร็วจะมีธนดลศิลปกร กิตติน ดำจิเกียรติศักดิ์ เสตา ตำแหน่งตัวรับอิสระจะมีภัคพงศ์กว้างนอก เซตเตอร์จะมีปฏิพานเงินโพแล้วก็อธิวัฒน์ เกลี้ยงแสนเมือง ผู้ที่เป็นเฮดโค้ชก็เป็นนาวา อากาศเอกนะครับมนชัย สุภจิรกุลนี่ก็คือทีมชายส่วนทีมหญิงประกาศรายชื่อออกมาเป็น U19 ทั้งนั้นเลยนะครับก็จะประกอบไปด้วยหัวเสาน้องแคบหมูสุภาวดีพันวิไลอันนี้ก็สูงประมาณ185เซนนะฮะแล้วก็จะมีน้องวิสรุตาเสงนาคนนี้ก็ประมาณ180เซนนะแล้วก็มีน้องณัฐยาทาแฮน่าจะประมาณ179เซนแล้วก็น้องสรุตยาเอะอะน้องคนนี้นี่น่าจะเล่นตัวรับอิสระได้ด้วยนะครับประมาณ169ถ้าจะไม่ผิดนะแล้วก็จะมีตำแหน่งบีหลังนภัสสรพุ่มนิมนะครับน้องปลายก็สูง192เซนส่วนอีกคนนึงก็จะเป็นน้องณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์คนนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับน้องไอซ์นะฮะส่วนตำแหน่งบอลเร็วนะจะมีน้องณัฐิกาวสารคนนี้นี่สุดยอดอยู่แล้วเปียโนนะครับสูงประมาณ185หรือเปล่านะประมาณนี้แล้วก็จะมีสถิธรเจตตะนะครับคนนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยครับประมาณ180ศศิวิมลจงจิตก็ประมาณ185ตำแหน่งเซตเตอร์จะมีน้องกรกนกชาบำเหน็จแล้วก็ปันธิตาคงนอกเซตเตอร์เราก็ไม่ธรรมดานะครับ ส่วนตัวรับอิสระน้องสริการดาใจดีคนนี้ก็เล่นได้ทั้งหัวเสาแล้วก็ตัวรับอิสระแต่ว่าเขารับอิสระนี่ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับ ช่วงชิงแชมป์โลกนี่ก็เห็นฟอร์มการเล่นเป็นอย่างดีแล้วนะครับสำหรับน้องอันนี้ก็คือรายละเอียดการแข่งขันรายละเอียด ของชื่อที่ทางด้านสมาคมวอลเลย์บอลประกาศออกมา แล้วก็รายละเอียดของการแข่งขันเอเชียนยูธเกมแอดมินก็อัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบ เราก็มาติดตามชมเชียร์กันช่องทางการถ่ายทอดสดแอดมินแปะลิงก์การถ่ายทอดสดให้รับชมได้เชียร์กันแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีช่องทางการถ่ายทอดสดอยู่แล้วนั่นเองครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ